โอเคกลับมาอีกครั้งกับ Unturned นะตอนที่สองนะครับผมโอเค ไม่เคยโชว์ปืนเหรอฮะ <laughs> เออโอ้นักอ๋อคุณนักเดินทางใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับน่ะ
โอ้หืม
อืม
ไปละ
อื้อหือ
ทำไมแผนที่มันมองไม่ค่อยเห็นเลยวะ
อ๋อบึ้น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 
อะ
อ้าวคุณจะไปด้วยเหรอโอเคครับ
มันมีอยู่สองฟาร์มอะเอเลนเราอยู่ใกล้ๆกันเลย
ใช่ครับ รู้รู้ได้เดี๋ยวเราไปหาเอง
โอเคไป เอาตอนนี้คุณชื่ออะไรนะครับผมจำไม่ได้ฮะ
เอ๊ะรู้สึกเหมือนเราเคย up skill ไปแล้วนี่
เพอร์ซี่บีแจ็คสันสามเซนครับ
อ้าวเอเลน
โอเค
เราต้อง up skill ใหม่หมดเลยอะ
อะ
ค่ะ skill ก็ up ไปสิ
ไม่ทันแล้วมันต้อง up ใหม่หมดเลย
เอออะไรอะไรอะ <laughs> มีงี้ด้วยนะ
อะไร
มี
โคคาโคล่าโคคาโคล่า
เอาไป
ผิดผิดด้านครับ
เอา เอาเออไป ไปเลยครับ
อะไรแดงๆตรงนู้นนะ
อันนี้
เราอยู่ตรงเสาที่มันมีสีแดงๆกระพริบอยู่อะ
โอเครู้ละ
อ๋อมันหอแห่งความล้มเหลว
หอสัญญาณ
อ๋อความ
อ๋อ
เอาเหรอ
หอไอเฟลเฟลหอไอเฟล โอเค
นี่มันเบลเยียมไม่ใช่เหรอ
ก่อนจะไปครับเราขอเติมน้ำมันก่อน
โอ้ยเชี่ยเชี่ยวะ มันคือเหี้ยมันคืออะไร
เราตกใจแทนเลย
เราขอเติมน้ำมันก่อนนะ
ตกใจเลย เดี๋ยวขอแวะก่อนมีอะไรน่าแวะมั่งอะ
ระวังซอมบี้ด้วยนะฮะ
ไม่ไม่กลัวฮะซอมบี้อะไรโอ้ไม่มีอ่ะ
เออจริงเหรอ
ซอมบี้เกมนี้อาจจะมุ้งมิ้ง
จริงเหรอแต่มันตบทีนี่เกือบตายอะ
ซอมบี้ไหนไม่มีปัญญาอ่อนแล้วโอ้เกมอะไรมีซอมบี้โอ้คิดมากเปล่า
ก็ใช่สิฮะก็เราเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย ผมไม่ได้กระเป๋าอะกำ ขอออกแป๊บ ดื่มนมแป๊บ โอเค
โอเคน้ำมันเต็มละ
ดื่มโค้กแป๊บ เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงอย่าเพิ่งบีบดิ เอ๊ะ ผมได้ปืน ผมได้กระสุนเย็ด
นายลองมองมาที่จุดสีแดงตรงนั้นสิแล้วนายจะเห็นคนยืนอยู่
เป็นหนึ่งนะขอเอาสไนส่องก่อน
โอเคได้กระสุน
ต้องเห็นตะกวาง
โอเค
เขียวอะไรกับกว่า
โอ้น้ำมันกว้าง
อะ
อ้าวเหรอ
เอ๊ะใครขยับอยู่ตรงฟาร์มเลย พวกนายเหรอ
ใช่ถูกต้อง
เอ้าเดี๋ยวเราลงก่อน
อะ
แล้วขึ้นไปทำไมข้างบนวะนั่นน่ะ
เออตก โอ้โหเกือบสเต็ปเทพ
เฮ้ยเห็นเฮ้ยเห็นแปลกๆอะไรตรงนั้นวะน่ะ
ใช่ใส่แป๊บ
เราเอง เอ้ย เมอลืมไป พี วี พี ไม่ได้
จะยิงมาเหรอยานะ
ยี่หวัดดี อะ ตกใจโอ้ เฮ้ย
เฮ้ยลืมแนะนำตัวว่ะ
เราจะเก็บกลับไปเอาของที่เมืองเดิม
ลืมแนะนำตัว
ต้องทำอีกเหรอ
มึง
ยังต้องทำอีกเหรอ
ก็
ถึงว่าอีกอะ
มันตอนที่สองอ่ะ โหสไนป์เช็ดเป็ด
ตอนที่สองไม่ต้อง
เปล่าครับมันเป็นปืนกลครับ
อ้าวเหรอ
มันเป็นปืนกลแต่เอามาปรับแต่งเป็น snipe เฉย
นายไม่เคยโชว์เหรอฮะ
เฉยครับอืม เขานานจังวะไปเถอะ
พวกเราทุกคน มีปืนกันอยู่แล้วใช่ไหม
เออผมขอทดสอบยิงปืนแบบ
มี
เล็งหัวเฮียเนี่ยเนี่ย
อะ
ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย
ขอยิงหน่อย พอแล้วพอแล้วเบิงศูนย์เบิงศูนย์พอพอพอ
ตาย
สวัสดีครับ
<laughs> ทำไมพวกนายแก้ผ้ากันอ่ะ
อืม <laughs> จะกลับไปเอาเสื้อผ้าที่เมืองเดิมก่อน
ไม่ครับคือเออเราร้อนไงเออ
อืม
ร้อนร้อน
เอเลนรีบเอาเล็บกลับเมืองเดิมเร็ว
เมืองเดิม
จะไปเอาของ
เรามีเมืองของเราด้วยเหรอ
เมื่อเดิม
หนี
อย่างนี้
นี่ดิเถียง
เอาปืนก่อนปืนก่อนมีปืนมีปืนเอาอะ
ไม่เอาอ่ะเรามีมีด
กระสุนหมด
ขอบอกว่ามีดเรายาวนะ
อ่า
พร้อมยัง
เย้นั่งหลัง สลับที่ไปมาแป๊บ อะ
ไปไปไปหันหลังไปหันหลังไปหันหลังไป เฮ้ยไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปนั่งหน้าไปนั่งหน้าไป
ไม่เอายังไง
เออ
เฮ้ยไปนั่งหน้าเฮ้ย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  โอเคโอเคโอเค
กดตัว F กดตัว F F
นายกด เอฟสาม สิ
เอสสามอ่ะ อ้าวไม่นั่งไม่ได้วะโอเค
กดขึ้นแล้วกด เอฟ สาม ไม่สามก็สี่อะ
ฮัลโหล สวัสดี
เอ๊ะ
คุณพ่อฮะจะพาไปไหนเหรอฮะ คุณพ่อฮะจะพาไปไหนเหรอฮะ
พาไปตาย
แล้วคุณแม่คุณแม่ไปกับพ่อจะไปตายเหรอฮะ
ฮะ
ใครอยู่คุณแม่วะ
นั่นเลย
คุณพ่อฮะทำไมไม่เดินตามทางฮะทำไมไม่ขี่ตามทางเหรอฮะ
ได้ข่าวว่า
เราแหวกแนวครับ
โอเคนะคุณแม่ฮะแล้วทำไมคุณแม่เสียงหล่อจังฮะ
อ๋อเมื่อกี้คุณแม่เป็นหวัดค่ะ
อ๋อ
วัดเลยเนี่ย เอ้ย
กวาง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 
เอ้ย
อะ กวางตาย
โอ้ยน่ากลัว
มันเป็นเกมที่ฟุ้งฟิ้ง
พุงฟิงกระดิ่งแมว
ฟรีตรงไหน
เฮ้ยน้ำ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 
เฮ้ยเติมน้ำอือหือเติมน้ำกันแล้ว
น้ำในรถด้วยนะ
เฮ้ย เอาได้เว้ย
เอา
เฮ้ย
อะไรวะ
มาแล
ที่ดูที่เราถืออยู่นี่สิเอเล้น
ว
เช็ด
ไม่รู้ว่าไปเอาของก่อนแล้ว
ตา จอด
เดี๋ยวของหาย
แล้วของแจ้
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
แล้ว
ไม่มี
ไม่มี
โอ้ยแม่ง
ตายทั้งหมดแล้ว เต็มเบย ระวังด้วยแล้วกันแค่นั้นแหละ
อ้าวผิดเทียผิดผิดห้องผิดห้อง
เฮ้ยเจอของเจอของดีโอ้โหยปืน
อย่าไปเก็บอย่าไปเก็บ
เช็ด
อย่า
โอ้ย
ไม่
โอ้ยหยุดโอ
ออก้ไปเลย
ยโอ
player
้
player เดี๋ยวเราแบ่งใจเย็น player ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยแบ่ง
มีดเฮ้ยอยากได้ครับกระเป๋ามีกระเป๋าไม่มีกระเป๋าอะ
ของแร่ๆทั้งนั้น อ่าอ่าเดี๋ยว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 
กระเป๋าก็ต้องหาตรงนี้เลย
เร็วกระเป๋ากระเป๋าเร็วกระเป๋ากระเป๋า
ไม่ใช่
นายหยิบคาตานะไปดิเนี่ย
ไหนคาตานะ
เราใส่เสื้อผ้าแป๊บ
โอ้ ทำอะไร อนาจารชิบหาย
อยากตบคนพูดอนาจาร
ใครพูดว่าเอออย่าให้รู้เนี่ยขึ้นเลยพูดแล้วขึ้น
ระหว่างขวานกับอันไหนมันแรงกว่า
อืม
คาตานะมันฟันเร็วกว่าฮะส่วนขวานมันแรง
ไกลด้วย
โอเคแล้วปืนโม่ เออ
ปืนโม่ย
โมย
เอา skill แบบ
โอ้แมกนัมแมกนัม
โอ้ยนี่ นี่นึกว่า ของหาย
แมกนัมแมกนัม
นี่นี่กด F ที่เตียงนี่จะได้มาเกิดตรงนี้
กดละ กดกดตรงไหนอะมี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังก่อนพังก่อน พังพังพัง
พังเอ้ย จะพังไหม
ปวดหัวเลย
ไม่พังว่ะมันไม่ใช่ไมค์คราฟไม่ใช่มันไม่ทุบ
มันพังยากกว่าเกมเนี้ย เฮ้ยมันพังได้นะเราเคยอยู่
ว่าแต่พวกนายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในใจเธอ
อยาก พัง เอเลนมีเตียงให้ไหมเราต้องการจะ save อยู่ตรงเนี้ย
เราอยากนั่งเออ
หาเอาสิ
มีกระเป๋าเหลือไหมเนี่ย เชดมียา
ก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะตายที่ไหนอะทีนี้
ยาอย่ายา
ยาหยา และตา
ทำไมยิ้มใส่เราแบบนั้นล่ะเพื่อน
ปลาตาย ปลาตาย
โอ้ยชิบหาย
เฮ้ย ไปไปหากระเป๋ากัน
เชื้อเจอลูกกระสุน
อย่าไปเก็บอันนี้ไม่จำเป็น
โอ้ย เชื้อกระเป๋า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 
กระเป๋ากระเป๋า
อยู่ไหนกันหมดวะ
เดี๋ยวเอาของออกแป๊บ โอเค เอ้าทำไมเอาไม่ได้วะกำ
ไหนวะ อยู่ไหนกันหมดวันนี้
ไม่เห็นเหรอเรายืน
เอาเอาอันนี้แป๊บ
อ๋ออยู่นี่เองหาทั้งนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของที่เหลือแบบ
เอี้ยเด็กนักเรียนกระเป๋านักเรียน
ฮะ
<laughs>
ปวดหัวเลยกระเป๋านักเรียน
ทำไมอ่ะ
ของอะไรเหรอ น่าจะเอาของอะไรอีก
ไอ้พวกกระสุนไงพวกปืนนี่ด้วย
ไงวะเด็กแว้น
กระสุนนี้ไม่มีนะอันนี้ไม่ใช่กระสุน
ฮะ
ฮะมันคืออะไรวะ
ดูหน้า
กล่องไรค่ะ
ดูหน้าดิ
เอเลนพังเตียงดิ อะ
มันก็พังง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
ผมไม่กันแดด
อ้าวทีนี้ละหายเลยโอเค
โอเคไป มันยังโป้อยู่ปะเนี่ยโอ้โป้อยู่ด้วย
ไปไหนอ่ะ โอ้ยด้วย
วิ
เฮ้ย
แล้ว
สายสไน
ไม่โชว์ทำไมเนี่ย
เราเป็นพวกชอบโชว์
ไม่เคยเห็นปืนอ่ะ
ผมมีปืนผมมีดาบแล้วเว้ย
ปืน
นะฮะวิธีการใช้ดาบนะให้ไปเล็งตัวตัวคนที่ชื่อคนนะแล้วก็ไปยิงมันฮะ ไม่เคยเล่นน้ำเหรอไม่เกี่ยววะไม่ใช่น้ำนี่หว่า
นี่มันน้ำเหรอนี่มันไฟอะรู้สึก
ไฟเย็นไฟเย็นไฟเย็น
เฮ้ยไปใส่เสื้อผ้าก่อนไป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 มานี่มานี่
มันเป็นไฟเย็นมันเป็น เราจะเอาไฟเย็นจีนนะ
มานี่ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นี่บ้า นี่ร้านอาหาร
ไหนเสื้อผ้า
มาเก็บอาหารได้ที่จุดตรงนี้
ไหน
นี่นี่นี่
ตรงนู้นอะ
ครถ หรือว่าจะไปล้างซักผ้าดีวะ
stop แปลว่า แปลว่าไปต่อโอเค
ใคร
ใครมายิงวะ
นั่นสิใครยิงวะ
กินแป๊บ
ขนมเชด
อืมอร่อย
โอ้โห
อืมเออ ตกใจมั้ย
อ่ะ ใครตีเรา เราเปิด พีวี
อืม
พี ให้ตีกันเลยไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอก ทำไมเลือดฉาดขนาดนี้
นี่เสื้ออยู่นี่เสื้อ เสื้อเสื้อ
ไหน
เอ๊ะรู้สึกร้านซักผ้ามันจะเยอะกว่า
ไหนวะ
พูดไม่ชัด ตามเรามาสินายอยู่ไหนเนี่ย
เรา เราเป็นทหารนะ
นี่ซักผ้ากางเกงเต็มเลย
มานี่ครับมานี่มานี่ครับมานี่
ให้มันแบบเอ้ยให้เขาเอาเสื้อมันก็สิ ตรงนี้ก็มี
โอ้ยโอ้ย
เสื้อแต่เก็บเก็บแค่ชุดเดียวพอ ถ้าไม่ตั้งอยู่ที่ร้านซักผ้า
อื้อหือ
ร้านแฟบนั่นเอง
สม ไม่เกี่ยวมั้ง
มันน้ำมันยา
มันผงซักฟอก
อ๋อไม่ใช่ยา กำ
นี่มาร้านนี้จะต้อง
ใจเย็นใจเย็น
เช็ดมีมีดชิบหายไม่เอามีดแล้วเนี่ย
เออ
เราเป็นทหารนะเคารพเราหน่อยสิ
เออผมเป็นนักเรียนนะ นี่เคารพด้วย
ชุดนักเรียนจริงๆ
ดูแลผมด้วย
เฮ้ยเราเป็นโจร
เด็กแว้นนี่หว่าเราเป็น
เราเป็นโจร
<laughs> แม่งคบกันด้วยนะนักเรียนโจร
คอย ทหาร ผมเกรียนเลย
อ๋อดื่มโชว์
ไถข้างไถข้าง
อ๋อ
ไถข้าง ปวดหัวเลย
โอเค
อุ้ยใครฆ่ากันวะเนี่ย
เลือดฉาดเลย
เฮ้ย
เอ้ยนั่นมันเลือดสาด
ส่งของที่มีมาให้หมด
หยุดนะนี่คือนักเรียน
หลับ
หยุดหยุดหน้าทหาร
โอ้
โจรเรามาช่วยแล้ว ปล่อยไหม
ปวดหัวเลย
พี่ว่าไอ้นี่ก็ปวดหัวจังเลย
อืมสงสัยนอนดึก
แล้วมาจับแกผ้าเลย
และ
ไปต่อไปต่อไปต่อเร็วเร็วเร็ว
ทีนี้เราปวดตูดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยนุชเดี๋ยวช่วยน้อยให้เดี๋ยวช่วยน้อยให้
เจ็บตูดเลย เดี๋ยวช่วย
ไป ไปไปต่อไปต่อ
ซอง
ไปไหนอะ
เอา
เฮ้ยชุบ
เพื่ออะไร
จะทำอะไรกัน
เพื่ออะไรเนี่ยเร็วๆไปต่อเสียเวลา เราเราจะไปไหนต่อฮะ
ก็ไปต่อไง
ไปเล่น
ฮะ
นี่ที่ปิดปากเอาเปล่าอยู่แก๊งเดียวกับเราเลยเนี่ยเอ้ยอันนี้มันเกราะนี่หว่า คลุมเสื้อคลุม
เอ้ยอะไรปลิวมาวะ
อ๋อ เดี๋ยว ใส่แป๊บ สวมเกราะ หล่อเลย เพื่ออะไรเนี่ย เพื่อ ไปยะไปต่อยัง
ไปต่อไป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 ฐานก่อน
ฐานไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาของให้
อ่านักเรียนต่อไปฐานสองนะฐานสองจะเป็นฐานเออ
นู่นน่ะทาน
ฐานอะไรวะ
สามเหลี่ยม
โอเค
สนุกไหม
สามเหลี่ยม
ทุย อ่ะเลือกคันไหนจะเอา
อ่าวันนี้จะมาเรียนเรื่อง
สามเหลี่ยม
คุณครูฮะไม่ได้จะถามฮะ
ว่ามานักเรียน
อะไรเหรอ
เรื่องอะไรฮะ
โอ้
ปวดหัวเลย
ปวดตูดเลย
ช่วยนวดให้
ไอ้นี่ก็นวดจังเลย
ผมไม่ชอบนวดไงชอบนวดอะไรอย่างงี้เฮ้ยโหลูกโม่เจ็ดกู
อืมตรงนี้มีอามุคุริ
มาเชเต้
เรา มาเชต้า เหมือนชื่อ
มาเชเต้
เหมือนชื่อของคนฝรั่งเศสเลยมาเชเต้
มีโคมไฟด้วยนี่ เอาโคมไฟไปดิไม่ได้เหรอโอเค
โอเคเรามาปล่อยโคมไฟกัน มาสงกรานต์แล้วนี่
ฮะ นั่นนั่นนั่นมัน
สงกรานต์
มันเลยมาแล้ว
นั่นมันวันสงกรานต์
เออ ตอนนี้อะ
เออวันนี้วัน
นี่มันวันลอย
วันเสาร์
วันปิดเทอมสองวันนะ
กระทง อะ
โอเค
เหรอ
เชียร์ซอมบี้ซอมบี้
ไหนวะ
แนะนำให้รีบเดินขึ้นบันไดมา
ผมขึ้นมาแล้วนี่ก็เจอซอมบี้เนี่ย
คนละบันไดแหละ
นายอยู่ตรงไหนอะ
เอากรรม
จะออกไปอ่ะหล่นหล่นหล่นเดี๋ยวขาหักอีก
หักแล้วไง หักเลยขาหักเลย
เออโอ้ยอ่ะหักเลย
อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> เหมือนกัน วิ่ง
เฮ้ย สวัสดีนะเราเอง
วิ่งไม่ได้อะ
วิ่งไม่ได้ด้วยขาหักโดดไม่ได้ด้วย
ไปไหนต่อ
เนี่ย พี วี พี กันนี่ตายกันหมดเลยเนี่ย
ไปหมดแล้วแหละ ถ้าชอบดูก็กด Subscribe นะฮะแต่ถ้าชอบดูจริงๆก็กดไลค์ไปด้วยเลยนะฮะก็ขอบคุณมากที่ดูกันนะฮะโปรเจกต์นี้รับรองฮะมีเยอะแน่นอนครับผมถ่ายอีกนานแน่นอนนะฮะ แล้วก็ขอบคุณมากครับผมที่ดูกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ครบรับครบหนึ่งร้อย Subscribe นะฮะขอบคุณมากจริงๆนะทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นนะฮะ อย่างน้อยผมก็ได้เดินได้เดินสักก้าวหนึ่งก็ยังดีนะก็ขอบคุณมากครับบายละบาย